Step 1นะคะใช้ cleanser ค่ะ ตอนเช้าแม้จะเป็นช่วงที่ผิวไม่ได้สกปรกนักนะคะ ควรจะใช้ cleanser ล้างเอาสิ่งที่ทาในค่ำคืนออกไป Step 2 ฟื้นฟูผิวด้วยเซรั่มค่ะ เซรั่มนะคะเป็นผลิตภัณฑ์เนื้อเหลวนะคะ ที่เราควรจะลงเป็นตัวแรกค่ะ เนื่องจากเซรั่มนะคะจะได้ซึมซาบสู่ผิวของเราได้ดีค่ะ การลงสกินแคร์นะคะ ก็ลงจากเนื้อเหลวก่อนเลย Step 3นะคะมอยเจอไรเซอร์ค่ะ ทุกสภาพผิวแม้กระทั่งผิวมันเนี่ย ก็ยังต้องการมอยเจอไรเซอร์บำรุงผิวอยู่ดีค่ะ เพื่อรักษาระดับความชุ่มชื้นภายในผิวนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นพื้นฐานผิวที่สำคัญมากๆค่ะ Step 4นะคะคือลงครีมกันแดดค่ะ นอกจากครีมบำรุงแล้วเนี่ย step สุดท้ายที่ไม่ควรพลาดก็คือการทาครีมกันแดดนะคะ ซึ่งควรจะลงครีมกันแดดเป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เพื่อให้ตัวครีมนะคะ ปกป้องผิวจากแสงแดดได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ Step 1นะคะคือ Makeup Remover ค่ะ เพราะฉะนั้นหลังจากกลับมาบ้านแล้วเนี่ยสิ่งแรกที่ควรทำก็คือการทำความสะอาดหน้าให้สะอาดหมดจดค่ะ Step 2ค่ะคือ Cleanser ค่ะ หลังจากทำความสะอาดผิวหน้าแล้วก็เครื่องสำอางด้วย Makeup Remover นะคะ เราก็ควรจะมาล้างหน้าให้สะอาดกันค่ะ Step 3นะคะคือการใช้เซรั่มค่ะ หลังจากที่เราล้างหน้าสะอาดแล้วนะคะ ผิวของเราก็เตรียมพร้อมรับกับสกินแคร์ตัวแรกเลยค่ะ Step 4นะคะก็คือการใช้ sleeping mask ค่ะ ขณะที่เรานอนหลับนะคะ ผิวของเราก็ยังต้องการการดูแลและการฟื้นฟูค่ะ โดย sleeping mask นะคะล็อกความชุ่มชื้นให้ผิวของเราตลอดทั้งคืนเลยค่ะ